พลิกชะตาชายาสยบแค้นตอนที่ 51 หญิงสาวอ่อนโยน เมื่ออันหลิงเกอเห็นใบหน้าของผู้ที่ทำให้ปี้จูต้องหมดสติไปก็เอ่ยถามออกมาด้วยความโกธรเคืองขึ้นว่านี่ท่านทำอันใดลงไป อันหลิงเกอรีบยื่นมือออกไปประคองปี้จูแล้วพานางมานั่งลงบนเก้าอี้ จากนั้นถึงได้ชายตาขึ้นมองคนที่อยู่เบื้องหน้าด้วยใบหน้าที่มีร่องรอยความโกรธปรากฏขึ้น ดวงตากลมดำราวกับคริสตัลเป็นประกายเต็มไปด้วยความโกรธขับให้แก้มขาวนั้นแดงขึ้นและริมฝีปากที่แดงโดดเด่นยิ่งกว่าเดิม ถ้าบอกว่าปกติอันหลิงเกอก็งดงามจนใครก็ละสายตาไปนางไปมิได้แล้วนั้น อันหลิงเกอในเวลาโกรธนี้กลับดูงดงามยิ่งกว่าเดิมเสียอีก เมื่อได้ฟังคำเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงอันโมโหของอันหลิงเกอแล้วรอยยิ้มเจ้าเล่ห์พราวเสน่ห์หยักขึ้นตรงริมฝีปากจากนั้นก็เดินเข้ามาใกล้อันหลิงเกอมาขึ้น แล้วกล่าวถ้อยคำหยอกล้อออกไป ข้าก็มาดูว่าที่ฮูหยินของตนเอง จากนั้นเขาก็ยกขอบเสื้อคลุมขึ้นแล้วนั่งลงบนเก้าอี้ด้วยท่าทีผ่อนคลายราวกับห้องนี้เป็นห้องของตน เมื่ออันหลิงเกอเห็นท่าทางเยี่ยงนี้ของมู่จวินฮานก็หัวเราะอย่างโกรธเคืองกับท่าทีที่ไร้ยางอายของเขาแล้วกล่าวเยาะเย้ยออกมา คิดมิถึงว่ามู่ซื่อจือจะเป็นคนทำอันใดผิดศีลธรรมเยี่ยงนี้แอบเข้ามาในห้องส่วนตัวของสตรีในเวลากลางวันแสกๆเช่นนี้คิดว่าตัวเองเป็นลูกผู้ลาภมากดีคิดจะทำหยามเกียรติผู้ใดก็ได้หรือเจ้าคะ มู่จวินฮานที่ได้ฟังคำกล่าวของอลิงเกอร์กลับมิหวั่นไหวและมิโกรธเคืองเลยแม้แต่น้อยตรงกันข้ามเขากลับยกยิ้มออกมาอย่างมีความสุขดวงตาหงเรียวยาวจ้องมองมาที่อลิงเกอร์ทำราวกับมิได้ยินสิ่งที่อลิงเกอร์กล่าวว่าตนแล้วกล่าวตอบไปว่า ข้ากับลูกผู้ลาภมากดีที่หยามเกียรติผู้อื่นนั้นแตกต่างกัน มู่จวินหานกล่าวด้วยท่าทีจริงจัง ลูกผู้ลาภมากดีผู้นั้นพอเห็นดอกไม้ก็เก็บแต่ข้าต้องการแค่ดอกไม้เพียงดอกเดียวเท่านั้นนั่นก็คือเจ้า คำรักกึ่งแทโลมที่มู่จวินหานกล่าวออกมานั้นเป็นเหตุให้อันหลิงเกอทั้งโกรธทั้งอาย ถ้าเช่นนั้นมู่ซื่อจือคงมองผิดไปแล้วข้ามิใช่ดอกไม้แสนสวยแต่เป็นดอกไม้กินคนซื่อจืออยู่ให้ห่างข้าหน่อยก็ดีนะเจ้าคะ มิว่าเจ้าจะเป็นดอกไม้สวยงามหรือดอกไม้กินคนข้าก็ถูกตาต้องใจเจ้าคนนี้เพียงคนเดียวเหตุใดเจ้าถึงชอบผลักไสข้าให้ออกห่างจากเจ้าตลอดด้วยเล่า มู่จวินฮานมิเข้าใจเสียจริงเหตุใดอันหลิงเกอต้องค่อยผลักไสเขาอยู่ตลอดราวกับมิอยากจะแต่งงานกับเขาเยี่ยงนั้นทั้งที่นางเป็นว่าที่ฮูหยินของเขาในอนาคตที่ชอบธรรมด้วยเหตุผลแต่กลับเย็นชาต่อเขายิ่งกว่าคนอื่นเสียอีก เมื่อนึกถึงตอนนี้อันหลิงเกอก็ทำทีท่าเหมือนมิได้โกรธแค่เรื่องนี้เรื่องเดียว อันหลิงเกอเมื่อเห็นท่าทางสงสัยที่ฉายออกมาทางแววตาของมู่จวินฮานเป็นเหตุให้นางต้องนึกย้อนถึงสาเหตุที่นางมิอยากยุ่งเกี่ยวกับเขาอีกในชาตินี้ เนื่องจากเมื่อชาติก่อนเพียงเพราะนางตกลงที่จะแต่งงานกับเขาจึงเป็นเหตุให้อีเหนียงและอันหลิงอีคิดฆ่านางทิ้งดีที่ในชาตินี้นางคอยระมัดระวังและระแวดระวังไปทุกทางจนในที่สุดก็ทำลายกลอุบายของสองแม่ลูกได้ แต่จู่ๆกลับมีอันหลิงเฉวมาปรากฏตัวขึ้นอีก นางนั้นเสแสร้งทำมาเป็นมอบถุงเงินแก่ตน แท้ที่จริงแล้วนั้นนางต้องการที่จะแต่งงานกับมู่จวินฮานแทนตนอีกคนจึงให้ถุงเงินที่มีกลิ่นชะมดทำให้ตนเกิดภาวะมีบุตรยาก อันหลิงเกอพ่นลมหายใจออกมาอย่างเหนื่อยใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนางจึงต้องการเอ่ยปัดความสัมพันธ์เลยกล่าวออกไปว่ามู่ซื่อจือนั้นเป็นคนอ่อนโยนและสง่างามจึงเป็นที่หมายปองของหญิงสาวหลายคนในเมืองหลวง อันหลิงเกอมิกล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับท่านหรอกเจ้ากะเกรงว่าจะแบกรับสายตาอันคมกริบของบุตรีขุนนางสูงศักดิ์ในเมืองหลวงเอามิไหว เจ้าเป็นว่าที่ฮูหยินโดยชอบธรรมของข้างานมงคลสมรสของเราคืองานแต่งที่ฮ่องเต้ ทรงพระราชทานให้จะมีผู้ใดยังจะมิเห็นด้วยอีก มู่จวินฮานเอ่ยตอบกลับไปด้วยท่าทีผ่อนคลายในแววตาหงนั้นพราวเสน่ห์ราวกับน้ำพุที่ลึกล้ำดึงดูดผู้คนให้จมลง อันหลิงเกอเมื่อได้ฟังเยี่ยงนั้นเสียงเห่อออกมาอย่างมิพอใจและมิอยากสนใจเขาอีกมิว่านางจะกล่าวอันใดออกมามู่จวินฮานก็สามารถหาข้ออ้างที่จะมาเอ่ยหักล้างได้เสมอ เมื่อมู่จวินฮานเห็นว่าอันหลิงเกอมีอาการข้ามิอยากสนใจเจ้าทำเขาหมดสนุกเขาได้แต่จ้องมองท่าทีของนางในตอนนี้ราวกับลูกแมวที่มีขนชี้ฟูขึ้นเมื่อคิดได้เช่นนั้นพลันริมฝีปากก็หยักขึ้นโดยมิรู้ตัว ท่านมู่ซื่อจือมีธุระสำคัญอันใดถึงมาหาข้า อันหลิงเกอเอ่ยถามขึ้นเมื่อเห็นว่ามีความเงียบเกิดขึ้นระหว่างเขาทั้งสองคน เขาหยอกล้ออันหลิงเกอและกลับมีสีหน้าเคร่งขรึมใบหน้าหล่อเหลาของชายหนุ่มมีความเคร่งขรึมและสายตาที่เย็นยะเยือกแสดงออกมา เมื่ออันหลิงเกอเห็นท่าทีที่เคร่งขรึมของเขาก็อดมิได้ที่จะสงสัย จากนั้นเขาก็เอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงนุ่มลึกไพเราะดังเข้าหูของอันหลิงเกอ สามวันต่อจากนี้จะมีงานเลี้ยงฤดูใบไม้ผลิในวังหลวงหากเจ้าต้องการเปลี่ยนสถานะของอันหลิงอี บางทีเจ้าอาจจะฉวยโอกาสตอนนี้ก็ได้ งานเลี้ยงฤดูใบไม้ผลิงั้นหรือ อันหลิงเกอรู้เรื่องนี้ดี แต่เมื่อนึกถึงชาติก่อนอีเหนียงมักจะให้นางแกล้งป่วย เพื่อมิให้ตนไปเข้าร่วมงานเลี้ยงนี้แต่นางกลับพาอันหลิงอีไปกับตัวเอง เพื่อไปสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพวกฮูหยินและคุณหนูเหล่านั้นเมื่อนึกถึงอาการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นอย่างมิมีสาเหตุของนางเหล่านั้น แววตาของอันหลิงเกอก็ฉายแววเย็นชาขึ้นมาทันที บังเอิญโชคดีที่นางได้เรียนรู้ศาสตร์แห่งการแพทย์มามิเช่นนั้นก็ยังมิรู้ว่าครั้งนี้อีเหนียงจะลงมือจัดการกับตัวเองเยี่ยงไรมิว่าจะเกิดอันใดขึ้น นางจะมิมีวันปล่อยให้อีเหนียงทำสำเร็จอีก มู่ซื่อจือมาหาข้าแค่เรื่องเพียงเท่านี้หรือเจ้าคะ นางมิอยากจะเชื่อว่ามู่จวินฮานกระโดดข้ามกำแพงลอบเข้ามาหานางเพื่อกล่าวเพียงประโยคนี้ เป็นไปอย่างที่คาดการไว้ทันทีที่นางเอ่ยปากดวงตาของมู่จวินหานก็แฝงไปด้วยรอยยิ้ม แน่นอนว่ามิใช่ จู่ๆมู่จวินหานก็เดินเข้ามาใกล้อันหลิงเกอลมหายใจอันร้อนเผาของชายหนุ่มทำให้หลิงเกอถอยหลังไปโดยมิรู้ตัว จากนั้นมู่จวินหานก็จับมือนางเอาไว้ จากนั้นสิ่งที่เขากล่าวออกมาเป็นเหตุให้อันหลิงเกอรู้สึกตกตะลึงงันและอดมิได้ที่จะดึงมือของตนกลับ รอจนมู่จวินหานจากไปอันหลิงเกอจึงปลุกปี้จู ปี้จูตื่นขึ้นมาอย่างสลึมสลือรู้สึกเพียงแค่เจ็บตรงลำคอ นางใช้มือลูบคลำลำคอด้วยสีหน้างุนงงแล้วเอ่ยถามอันหลิงเกอขึ้นด้วยความสงสัย คุณหนูเจ้าคะเหตุใดบ่าวถึงได้มานอนอยู่ตรงนี้ได้ล่ะเจ้าคะ เพียงครู่หนึ่งเมื่อนางตั้งสติได้ความทรงจำของนางเริ่มหวนกลับมา ปี้จูก็มีสีหน้าท่าทีที่เปลี่ยนไปในทันใด คุณหนูเมื่อกี้นี้เพิ่งมีขโมยเข้ามาใช่หรือไม่เจ้าคะ นางจำได้ว่ามีคนเอามีดมาจ่อที่คอตัวเอง จากนั้นนางก็สลบไป อันหลิงเกอมองแววตาที่ห่วงใยและไร้เดียงสาของปี้จู้แล้วกล่าวปฏิเสธออกไปเพื่อให้นางสบายใจมิมีนี่ เจ้าแค่เพลียแล้วเป็นลมไปเพียงเท่านั้นวันหลังก็พักผ่อนให้มากๆข้ายังรอให้เจ้ามาดูแลข้าอยู่นะ มิมีใครมาที่นี่จริงหรือเจ้าคะ เมื่อได้ฟังอันหลิงเกอกล่าวออกมาเช่นนั้นแววตาที่งุนงงของปี้จูหันไปทางอันหลิงเกอ แต่เหตุใดนางถึงรู้สึกว่าวันนี้คุณหนูผิดปกติไป อันหลิงเกอยังคงนิ่งมิไหวติงเหมือนภูเขา วันนี้มิมีคนนอกมาที่นี่เจ้ามิต้องกังวลไปหรอก อันหลิงเกอกล่าวย้ำบอกปี้จูออกไปอีกครั้งพร้อมกับเปลี่ยนเรื่องคุย ดีเลยที่อีเหนียงคืนขืนโฉนดที่ดินและโฉนดบ้านเหล่านี้ให้ทั้งหมดเราถือโอกาสตอนที่ยังเช้าอยู่ไปดูร้านค้าเหล่านั้นกันส่วนหมู่บ้านนอกเมืองที่อยู่ไกลเกินไปนั้นยังมิต้องไปหรอก เมื่อได้ฟังอันหลิงเกอกล่าวปี้จูก็ละสงสัยที่ว่ามีบุคคลภายนอกมาที่นี่จากนั้นก็ตามอันหลิงเกอไปขอป้ายจวนจากฮูหยินผู้เฒ่าและทั้งสองก็เปลี่ยนมาสวมเสื้อผ้าเรียบง่ายขึ้นรถม้าและมุ่งหน้าไปที่ถนนฉางอาน ถนนฉางอานพลุกพล่านคึกๆไปด้วยผู้คนมีร้านค้าเรียงรายมากมายอยู่สองข้างทางแผงขายของต่างๆมากมายริมถนนพ่อค้าแม่ค้าต่างส่งเสียงร้องตะโกนขายของหญิงสาวพูดคุยต่อกระซิบเล่นกันในร้านเครื่องประดับเด็กๆถือกังหันลมของเล่นวิ่งไปมานักกายกรรมกำลังแสดงกวัดแกว่งดาบและขวานไปมา เสียงเจ้ยแจ้วมากมายดังเข้าหูของอันหลิงเกอเป็นเหตุให้อันหลิงเกอรู้สึกตื่นตาตื่นใจมิน้อย จนเผยรอยยิ้มหยักตรงมุมปากออกมาอย่างมีความสุขแต่จู่ๆก็มีเสียงกรีดร้องเสียงแหลมดัง จากนั้นรถม้าก็หยุดลงอย่างกระทันหัน